เมื่อกี้เขาดวงดีแล้วนะ ชาวปีชวดอ่ะ ปีฉลูจะเป็นยังไงนะจ๊ะสัปดาห์นี้เนาะเริ่มต้นที่ชาวฉลูที่เกิดพศ 2552 นะคะอายุ 16 ย่าง 17 และ 2492 อายุ 76 ย่าง 77 กำลังคิดในเรื่องของการเดินทางกำลังคิดในเรื่องของการโยกย้ายกำลังคิดถึงเรื่องรถมันมี feel อ้างว้างเนาะบางทีก็เบื่อเพื่อนเบื่อคน จะเป็นจังหวะถ้าไม่ไปไหนจะมีคนมาหา 31 จนถึงวันที่ 2ถามว่าดีไหมก็ดีแต่อย่าใจร้อนนะเด็กๆห้ามขับรถเร็ว นะคะประตูเงินปิดจ้ะสัปดาห์นี้ระวังเรื่องเงินเรื่องทองแล้วก็ต้องระวังช่วงวันที่3 กับ 4ระวังเรื่องความขัดแย้ง หันหลังให้ปัญหาหันหลังไม่อยากยุ่งกับใครแต่ไม่วายจะมีคนมาทำให้ปวดหัวนะเพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้ระวังเรื่องของคนอื่นระวังเรื่องของชาวบ้าน นะคะบางทีก็อีลุงตุงนางเรื่องเงินเรื่องทองถ้าไปพูดคุยเรื่องงานประชุมหรือแม้แต่คุยกับใครก็ตามอะสัปดาห์นี้ระวังทะเลาะ วุ่นวายหลายคนนะ ประตูรักเปิด ปลายสัปดาห์ก็โอเค กลางสัปดาห์ระวังนิดนึง นะคะครอบครัวอบอุ่นดีถ้าเกิดครอบครัวไม่ได้อยู่ด้วยกันเพื่อนหรือคนที่เรารักหรือเรื่องงานเรื่องการก็ถือว่ายัง work อยู่ถ้ามีปัญหาอะไรให้อดทนพอเข้าสู่ช่วงวันที่ 5-6 แล้วดีแล้วจ้ะ ลุ้นโชคได้เบาๆนะจ๊ะดูแลสุขภาพนิดนึงนะโดยเฉพาะพวกเส้นเอ็นกระดูกบางคนก็อาจจะปวดฟันนะคะคุณที่เกิดพศ 2540 อายุ 28 ย่าง 29 ต้นสัปดาห์มาหงุดหงิดเลยบางคนป่วยบางคนเครียดบางคนโดนตำหนิบางคนนอนกรนมันเหนื่อยเหนื่อยอ่ะปัญหาค่อนข้างจะเยอะนะคะช่วงวันที่ 31 จนถึงวันที่ 2เนี่ยระวังเรื่องอารมณ์ระวังเรื่องคน รอบคอบเรื่องงานให้มากไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรก็ตาม นะนักศึกษาก็เป็นอาชีพนะ คนเราเนี่ยมีอาชีพหลายอย่างแบ่ง step หน้าที่ของตัวเองให้ดีเนาะ ประตูเงินถามว่าปิดไหมมันก็ไม่ถึงกับเลวร้ายหรอกแต่มันบอกเอาไว้ว่าสัปดาห์นี้คนฉลูพศ 2540 คุณจะวางแผนรอบคอบในเรื่องของการใช้จ่าย จะใช้จ่ายจะจ่ายอะไรคุณจะคิดรอบคอบมากเป็นพิเศษและไม่ใช่จังหวะดีในเรื่องของการที่จะซื้อในเรื่องที่จะลงทุนหรือจะจับจ่ายอะไรที่ไม่จำเป็นด้วยต้องคิดให้ดีเนาะถ้าใครบริหารจัดการดีคุมเข้มก็เก็บเงินได้เยอะแต่บางทีมันไม่ใช้เลยจนมันเครียดนะ นะคะเพราะฉะนั้นก็ใช้บ้างตามจังหวะของมันนะคะประตูรักถามว่าเปิดไหมก็เปิดสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่แบบกลางๆอ่ะ มันเบื่อ มันเซ็งมันหงุดหงิดมันอยากจะไปถือศีลมันอยากจะปลีกวิเวกคนมีคู่ก็อยากจะเลิกกับแฟน คนมีเพื่อนวุ่นวายกับคนเยอะๆก็อยากจะปลีกวิเวกไม่อยากคุยกับใครมันเป็นแค่ช่วงสัปดาห์นี้เท่านั้นนะเพราะฉะนั้นก็อย่าไปคิดเยอะบางทีมันอาจจะกังวลใจและเครียดไปเองมากกว่าช่วงนี้คุณจะเจอคนที่รู้สึกว่าเอ้ยเห็นแก่ตัวหรือคุณจะเจอคนที่รู้สึกแบบว่าเอ๊ะทำไมเขาคุยแต่เรื่องเขาเองเขาไม่สนใจเราเลยบางทีแฟนก็เป็นแบบนั้นด้วยเหมือนกันเนาะเพราะฉะนั้นคนมีคู่อยู่แล้วอย่าคิดมากโสดโสดไปก่อนจ้ะในนี้มันบอกว่าบางทีเราก็คิดเยอะเราก็สเปคสูงหรือเราเจอคนที่ยังไม่พร้อมที่จะ support ยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจให้เราเพราะฉะนั้นก็โฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินดีกว่าเนาะใครมีปัญหาเรื่องสุขภาพดูแลตัวเองให้มากหน่อย นะจ๊ะใครจะเดินทางไปไหนในดวงบอกว่าสัปดาห์นี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองแคล้วคลาดปลอดภัยดีจะขึ้นเขาจะลงห้วยไปได้จ้ะปลายสัปดาห์เนี่ยมี feel ที่แบบจะทิ้งบ้านทิ้งช่องทิ้งงานหรือลาพักร้อนนะจะพักใจไปไหนเล่าให้ฟังหน่อยสินะคะมาต่อนะคุณที่เกิดพ.ศ. 2528อายุ40ย่าง41ประตูงานเปิดประตูใจเปิด31จนถึงวันที่2ดีนะคะเป็นจังหวะที่ขยับขยายงานพูดคุยเจรจางานได้จะมีคนเข้าหาหรือคุณจะเข้าหาใครก็ได้แต่บางคนก็จะไปทำสวยทำหล่อ ไปทำผมทำสีผมอะไรก็ได้ดึงให้เข้ากับดวงตัวเองเนาะแล้วก็นะคะแต่ว่าช่วงนี้คุณจะมี feel ลังเลใจในเรื่องของการทำงานนะบางทีก็อยากจะทำเพิ่มบางทีก็อยากจะขยายตลาดบางทีก็อยากจะหาคนมาช่วยทำนู่นทำนี่แต่มันถึงเวลาที่งานอาจจะทำอย่างเดียวไม่ได้แล้วนะ นะคะอย่าคิดเล็กคิดน้อยเรื่องงาน อย่าคิดเล็กคิดน้อยเรื่องโชคชะตามากเกินไปดวงไม่ได้เลวร้าย ประตูเงินถามว่าปิดไหมอะไพ่แบบนี้เนาะมันไม่ได้ปิดแต่ว่ามันยังไม่พอใจมันอยากจะได้เพิ่ม นะคะบางทีช่วงต้นสัปดาห์ขยันกลางสัปดาห์ช่วงวันที่ 3-4 เนี่ยอาจจะอุชุอุชุเฉยๆนิดนึง คิดจะทำนู่นคิดจะทำนี่ถ้าใครทำไม่ถูกใจก็ไม่อยากทำขึ้นมาซะเฉยๆก็ได้ใครตัดติดซีรีส์สัปดาห์นี้ก็ตาแฉะละจ้ะใครไม่ติดซีรีส์ช่วงนี้คุณจะเบื่อเบื่อเนาะก็พักบ้างก็ได้นะคะประตูรักเปิดยังไงก็ตามสัปดาห์นี้ถือว่าเป็นสัปดาห์แห่งการรับทรัพย์คนค้าขายให้ขยันคนตั้งเป้าเรื่องงานเรื่องเงินต้นสัปดาห์ work อยู่ กลางสัปดาห์เฉาๆหน่อยปลายสัปดาห์กระเตื้องขึ้นมาแล้วแหละเพราะฉะนั้นบริหารจัดการและวางแผนในสิ่งที่ทำอยู่ให้ดีจะไปหยิบยืมขอความช่วยเหลือได้จะไปพูดคุยเรื่องเงินเรื่องทองก็ได้ด้วยเหมือนกันใครเป็นพ่อบ้านแม่บ้านก็เรียบๆเรื่อยๆดีเบื่อเซ็งคนบ้างจะเจอคน เอาแต่ใจเข้ามาในชีวิตด้วยนะ จะเจอคนที่แบบ บางทีแฟนก็ไม่ค่อยช่วยเราเก็บนู่นเก็บนี่บางทีเราอาจจะเบื่อเซ็งเขาได้ด้วยเหมือนกันในดวงบอกว่าโสดโสดไปก่อนคนที่ชีวิตดีอยู่แล้วอย่าเพิ่งหาเรื่องเดือดร้อนโดยเฉพาะอย่าเพิ่งดึงใครเข้ามาในชีวิตเนาะ แต่เนื้อหอมมากเป็นพิเศษนะช่วงนี้ นะจ๊ะนะถ้าจะสมัครงานหรือหาอะไรทำเพิ่มก็เป็นจังหวะเนาะแต่บางทีเงินมันอาจจะยังได้ไม่ตามที่เราคิดสักเท่าไหร่ขอบคุณโดนัทค่ะคุณดวงคุณอะไรเอ่ยคุณตะวันฉายขอบคุณมากค่ะมาต่อนะคะคุณที่เกิดพ.ศ. 2516อายุ52ย่าง53ประตูงานเปิดต้นสัปดาห์ใจก็เปิดพร้อมที่จะเรียนรู้อยากจะศึกษาอะไรใหม่ๆอยากจะทำนู่นอยากจะทำนี่อยู่ตลอดบางทีก็เป็นจังหวะของการมองดูลูกน้องทำนู่นทำนี่ ดีจ้ะต้นสัปดาห์มาเงินสะพัดนะ กลางสัปดาห์ก็ดีตำแหน่งเงินประตูเปิดนะแต่ว่าบางคนก็เหนื่อยเหนื่อยเรื่องเงินเนาะ มันกว่าจะจัดการเรื่องเงินกว่าจะลงตัวได้มันก็เหมือนเขาวงกตแต่คุณยังหาได้อยู่หลายๆคนก็วางแผนรัดเข็มขัดเรื่องเงินบางคนจะไปเซ็นสัญญาเรื่องงานแต่ตัดสินใจโอนเงินไปเรียนไปศึกษาต่อไปทำนู่นทำนี่ที่อยากทำบางทีก็อาจจะทำให้ลูกให้เต้าก็ได้แต่บางคนก็ต้องระวังในเรื่องของค่าปรับด้วยนะ นะคะ ประตูรักก็เปิดสัปดาห์นี้ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่ดี บางคนจะไปงานบุญ บางคนจะไปทำบุญ บางคนก็จะมีคนเอาของมาฝาก บางทีการที่เรา ตั้งเป้าหรือวางแผนเรื่องอะไรสักอย่างที่แบบรอบคอบรัดกุมจะส่งผลดีเนาะ บุญเก่าจะส่งผลแล้วด้วย เพื่อนเก่าบรรยากาศเก่าๆ คนรักเก่าอาจจะวนกลับเข้ามาในช่วงนี้ งอนกับใครกลับไปปรับความเข้าใจกันซะมีโอกาสดี ลูกค้าก็จะวนกลับเข้ามาด้วยเหมือนกันนะคะ รวมๆถือว่าดีนะ อาจจะเครียดๆหน่อยช่วงกลางสัปดาห์คือช่วงวันที่3กับ4ระวังผื่นแพ้คันโรคเก่าตุ่มอะไรอย่างเงี้ยจะกลับมาด้วย รวมๆทุกคนด้วยเหมือนกันเนาะ นะคะมาต่อนะ คุณที่เกิดพศ 2504 อายุ 64 ย่าง 65 ประตูใจปิด ประตูงานปิด หงุดหงิด ไม่อยากคุยกับใคร ปิดโทรศัพท์มือถือ ติดต่อไม่ได้ มีปัญหาเรื่องการสื่อสาร ระวังช่วงวันที่ 31 กับวันจนถึงวันที่ 2 นะ ต้นสัปดาห์ไม่สู้ดี ประตูเงินเปิด ได้ข่าวเรื่องเงินเรื่องทองก็ได้ คนมาหาก็ได้ บล็อกใครไม่คุยกับใคร เดี๋ยวก็บล็อก ก็เลิกบล็อก เดี๋ยวก็คุยกัน งอนกับใครมีโอกาสกลับมาดีกับคนนั้นด้วย บางทีก็เป็นเพื่อนเก่าที่หายไปนานนะคะนะ ประตูรักเป็นยังไง ประตูรักถามว่าเปิดไหมมันก็เปิด สัปดาห์นี้รักไม่ค่อยหวาน ถ้าไม่ยอมกันคนมีคู่เนี่ยบางทีจะจ้องเอาชนะกัน บางทีก็รอให้เธอมาง้อฉัน ฉันมาง้อเธอนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องใจเย็นๆ อย่าไปบล็อกใครนะคะ กับเพื่อนกับฝูงก็ไม่ค่อยลงให้กันด้วย สัปดาห์นี้ทำอะไรก็ตามเขาบอกเอาไว้เลยว่าเหนื่อย แต่สุดท้ายคุณจะจัดการได้ทุกปัญหา ขนาดประตูหินคุณยังเปิดได้เลย ถ้ามีปัญหาเรื่องสุขภาพก็จะแข็งแรงขึ้นนะคะ ถามว่าดีไหมดี อย่าเอาชนะใครมากเกินไปเนาะ ถ้ามีคนเข้ามาในช่วงนี้ดูให้ดีก่อนนะ ลูกเต้าบางทีก็อาจจะดื้อหรือทำให้เราน้อยอกน้อยใจบ้าง แต่บางทีเขาบอกเอาไว้ว่า ถ้ามีปัญหาเรื่องอะไรก็นิ่งๆไว้ก่อน พูดเท่าที่จำเป็นนะ ประตูงานสัปดาห์นี้ดวงคุณชาวปีฉลูนะ เปิดถึง เสีย2ใบ เปิด 70% นะคะ ระวังความเครียดหรือคิดมาก ประตูเงินเปิด 1 2 50 50 เองอะ่ะ เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้อาจจะต้องระวังรอบคอบในเรื่องเงินสักนิดหนึ่ง เนาะ และอาจจะเจอปัญหาเรื่องคนมากดดันทำให้ปวดหัว แต่คุณก็ยังเอาตัวรอดได้แหละ มันอยู่ที่การบริหารใจของตัวเอง ประตูรักเป็นยังไงนะคะ 1 2 3 ประตูรักเปิด 70% จ้ะ รวมๆดวงอ่ะใบเซตสุดท้ายขึ้นมาดีเนี่ย ถือว่าดวงเปิด 70% เนาะ เขาบอกว่าทำอะไรก็ตามให้อดทน เรื่องของความรักก็ใจเย็นๆไว้ก่อน ถ้ารักไม่ค่อยดีก็พักไว้ก่อน นะคะ ถ้าคนโสดหลายๆคนเนี่ย ถ้ามีใครเข้ามาในช่วงนี้เขาบอกว่าคุณจะเจอคู่แข่งรักนะ อาจจะต้องเช้าถึงเย็นถึง หรือต้องพยายามผูกใจเขาให้ได้หน่อย เขาก็มีโอกาสเลือกเหมือนกัน คุณก็มีโอกาสเลือกด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นบางทีมันยังไม่ลงตัวนะคะ สีเสริมดวงสัปดาห์นี้เอาไพ่ Lover เนาะ ไพ่ก็จะเป็นโทน ส้มชมพูแล้วก็เขียว นะคะ สัปดาห์นี้บริหารจัดการเรื่องเงินให้ดีและอย่ายุ่งเรื่องของชาวบ้านเป็นการเสริมดวงนะเพราะอาจจะวุ่นวายปวดหัวนิดนึงนะคะนะโชคมาจากอะไร โชคมาจากเลขเก่าหรืออายุของคนที่คุณรัก แต่ก็อย่าเล่นเยอะเนาะเอาแค่พอดีพอดีนะคะ 4 9 และ 8จะเป็นเลขตามหน้าไพ่เนาะโอเคนะคะ